สวัสดีเช้าวันที่ 11 ธันวาคม 2567 สำหรับเช้าของวันนี้ก็มีผลฟุตบอลเพียงเล็กน้อยมาอัปเดตให้แฟนบอลทุกท่านได้ติดตามกันครับ ซึ่งผลการแข่งขันของค่ำคืนที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น เรามาเช็คผลการแข่งขัน และมาดูสรุปตารางคะแนนล่าสุดกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งวันนี้มีเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 6 ลงแข่งขันกันไป 9 คู่ โดยเริ่มจากคิโรนาแพ้คาบ้านให้กับลิเวอร์พูลไปด้วยสกอร์0-1 คู่ต่อมาเป็นดินาโมซาเกร็บเสมอกันกับกลาสโกเซลติก 0-0 อตาลันตาแพ้เรอัลมาดริดไป 2-3 และไบเออร์เลเวอร์คูเซนเอาชนะอินเตอร์มิลานไปได้ 1-0 คู่ต่อมาเป็นชัคตาโดเนตแพ้บาเยิร์นมิวนิกไป 1-5 เรดบูลซาบวกแพ้ปารีสแซงแชร์แมงไป0-3 อาเบไลซิกแพ้แอสตันวิลล่าไป 2-3 บรัสเอาชนะ PSV ไอโฮเฟนไปได้ 1-0 และคลับบรูซเอาชนะสปอร์ติ้งลิสบอนไปได้ด้วยสกอร์ 2-1 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นทางลิเวอร์พูลที่มี 18 คะแนน จากการชนะ 6 นัดรวด ตามมาด้วยอันดับ 2 ไบเออร์เลเวอร์คูเซนมี 13 คะแนน อันดับ 3 แอสตันวิลล่า 13 คะแนน อันดับ 4 อินเตอร์มิลาน 13 คะแนน อันดับ 5 บรัสมี 13 คะแนน อันดับ 6 บาร์เซโลนา 12 คะแนน อันดับ 7 บอรุสเซียดอร์ทมุนด์ 12 คะแนน อันดับ 8 บาเยิร์นมิวนิกมี 12 คะแนน อันดับ 9 อตาลันตามี 11 คะแนน และอันดับ 10 เป็นทางอาร์เซนอลที่มี 10 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ซึ่งวันนี้มีเกมนัดที่ 20 ของฤดูกาลลงแข่งขันกันไป 7 คู่ โดยเริ่มจากเบอร์ลี่เสมอกันกับดาร์บี้เคาน์ตี้ 0-0 ซันเดอร์แลนด์เสมอกับบริสตอลซิตี้ไป 1-1 เชฟฟิลด์เวนเดย์แพ้แบล็กเบิร์นโรเวอร์ไป 0-1 และพอร์ตสมัธเสมอกับนอริชซิตี้ 0-0 ครับ คู่ต่อมาเป็นพลีมัธแพ้สวอนซีซิตี้ไปด้วยสกอร์ 1-2 ลูตันทาวน์เอาชนะสโต๊กซิตี้ไปได้ 2-1 และลีดยูไนเต็ดเอาชนะมิดเดิลสเบอร์ไปด้วยสกอร์ 3-1 ครับ และเรามาอัปเดตตารางคะแนนเดอะแชมเปี้ยนชิพกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางลีดยูไนเต็ดที่มี 41 คะแนน อันดับ 2 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 39 คะแนน อันดับ 3 เบอร์ลี่ 38 คะแนน อันดับ 4 ซันเดอร์แลนด์ 37 คะแนน อันดับ 5 แบล็กเบิร์นโรเวอร์มี 34 คะแนน และอันดับ 6 เป็นทางมิดเดิลสเบอร์ที่มี 31 คะแนนครับ และมาปิดท้ายกันที่ผลฟุตบอลอาร์เจนตินาพรีเมร่าดิวิชั่นซึ่งแข่งขันจบลงไปเมื่อช่วงสายของวันที่ 10 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยคู่แรกเป็นติเกรแพ้อินดิเพนเดียนเต้ลิวาดาเวียไป0-2 อาร์เจนติโนสจูเนียร์ชนะซานลอเรนโซไปได้ 1-0 CA เบลกราโนเสมอกับเอสตูเดียนเตส 2-2 CA ฮูราคานชนะ CA พลาเทนซาไป 1-0 และอินดิเพนเดียนเต้เอาชนะแอตเลติโกทูคูแมนไปได้ 2-1 ครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนอาร์เจนตินาพรีเมร่าดิวิชั่นกันครับ ซึ่งจ่าฝูงยังคงเป็นเบเลสซาฟิลที่มี 48 คะแนน อันดับ 2 เทเลเรส 48 คะแนน อันดับ 3 ซีเอฮูราคาน 46 คะแนน อันดับ 4 ริเวอร์เพลทมี 43 คะแนน อันดับ 5 เป็นราซิ่งคลับมี 43 คะแนน และอันดับ 6 เป็นทางโบคาจูเนียร์ที่มี 41 คะแนนครับ และทั้งหมดนี้คือผลฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ